สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมก็มีเหรียญโบราณนะครับ เหรียญประวัติศาสตร์ของชาติไทย ที่เรียกกันเป็นการทั่วไปว่าเหรียญจุกนะครับ ชื่อเต็มๆก็จะเป็นเหรียญเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ นะฮะ ซึ่งสร้างใน พระราชพิธีลงสงฆ์เฉลิมพระปรมาภิไธย นะฮะ สำหรับเหรียญนี้จะเป็น เหรียญเนื้อทองแดง เหรียญสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็ร้อยกว่าปีมาแล้ว เราจะมาดูกันว่าเหรียญแท้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ปั๊มข้างกระบอก นะครับ เพราะว่าเหรียญยุคปีพศสองพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยก็จะเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอก นะฮะ สำหรับการจะดูว่าเหรียญปั๊มข้างกระบอก ของแท้เนี่ยเป็นอย่างไร ข้างกระบอกเนี่ยนะครับ เพื่อนๆหันมาด้านข้าง หันมาด้านข้างเหรียญเนี่ย ขอโทษนะครับมันซูม ไม่ชัดอ่าเพื่อนๆก็จะ เห็นได้ว่าลักษณะของปั๊มข้างกระบอกเนี่ย จะ เป็นลักษณะที่ค่อนข้างเรียบ นะครับมีร่องรอยของการ บังคับ พิมพ์นะฮะเข้าข้างกระบอก แต่จะไม่มีร่องรอยของการเลื่อยของการปั๊มตัด แบบ เหรียญยุคใหม่ นะครับ เพื่อนๆจดจำ ลักษณะของเหรียญข้างกระบอก และหลักพิจารณาอีกอย่าง นะครับ เหรียญปั๊มข้างกระบอก ขอบ จะตั้งเป็นสัน เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับแม้ว่าเหรียญจะสึกเนี่ยแต่เราก็ยังเห็นร่องรอยของ ขอบตั้ง ที่เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ โบราณเหรียญปั๊มข้างกระบอก นะครับ เหรียญนี้เนี่ยถือว่าคลาสสิกมาก นะฮะเป็นเหรียญโบราณหาชมสวยๆสวยๆก็มีนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เองเนี่ย เนื่องจากว่า เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเขาก็ได้นำ ห่วงมาเชื่อม ซึ่งการเชื่อม เป็นการเชื่อมแบบโบราณยุคโบราณนะฮะเป็นเชื่อมเงิน เชื่อมเงินยุคโบราณเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็น เพื่อนๆจะเห็นลักษณะการเชื่อมนะครับ จะเป็นการเชื่อมแบบโบราณ นะฮะ การเชื่อมการเชื่อมแบบโบราณเห็นไหมครับ การเชื่อมแบบโบราณเป็นการเชื่อมเงิน แล้ว หลักการพิจารณาของเหรียญใช้เหรียญใช้ใช้สึกนะ ถ้าหากว่า เราดูที่ห่วงนะฮะเราก็จะเห็นว่า ห่วงเนี่ยก็มีการสึกอย่างเป็นธรรมชาติ นะฮะ เราสามารถนำไปใช้ในการพิจารณาเหรียญแพงๆที่แบบสึก ได้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ นะฮะ ผมจะให้ดู จะพลิกเหรียญให้ดูธรรมชาติ นะฮะของเหรียญ เนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงโบราณทองแดงเก่าเนี่ย เพื่อนๆจดจำ เนื้อพิมพ์ทรง ให้ดีนะครับ นะครับด้านหลังเนี่ย ปั๊มข้างกระบอกเนี่ยก็จะมีสัน นูนขึ้นมานะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ก็พอขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยดีมีประโยชน์ก็ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ